สวัสดีทุกท่านครับ แปดโมงกว่าแล้วครับ ก่อนจะไป งานมุทิตาจิตพ่อประเสริฐมีทองนะครับที่ ร้านอาหารนาหมองนะครับผม ความสวยงามของพริกมะเขือนะครับ ที่ปลูกได้ สามสี่ วันละ เนาะ และวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา คุณแอดนะครับ จากเฉลิมพระเกียรติเข้ามา ซื้อมูลไส้เดือนดินปลูกแรงต่างมากมาย ได้ให้ข้อคิด ดีมากนะครับผมถือว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นแรงกระตุ้นเนาะทำให้ ใจ ฮึกเหิมนะ แนะนำให้ปลูกข้าวโพดนะครับ ตรงนี้ข้าวโพดหวานข้าวเหนียวหวาน แต่ตอนนี้ผมได้ลงมะละกอไปแล้วครับ ลงมะละกอไปแล้วแถวแรกเนี่ย ผึ้งก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะ ห้ามทำร้ายกันนะพี่น้อง โอ้เสียวกันเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาบินว่อนเลยครับ นะต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันนะครับ ต่างคนต่างอยู่ มะละกอน่าจะสิบต้นนะครับ เนี่ย ชุดนี้สามวันละรอดแล้วดูท่านะสดใสอันนี้ก็จะลงทั้งข้าวโพดแล้วก็จะลงแตง แตงค้างเนาะหรือแตงร้านด้วยนะครับเพราะมีไม้เนี่ยไม้ทำค้างทำอะไรด้วย ก็เป็น ความคิดที่บรรเจิดเลยที่จะต่อยอดตรงนี้ยาวไปด้านนี้อีกได้นะครับอันนี้ก็กองทำเป็น ปุ๋ยหมักธรรมชาติและไม่มีการเผานะครับ หากอยู่ได้ไปเป็น มีแรงก็จะตัดหญ้าตรงนี้ไปอีกเนาะ เปิดป่าให้เตียนไปเลย งูเหลือมมันเยอะด้วยเนาะจะได้ ปลอดภัยสำหรับ ท่านไพรัตน์และคุณนายสวัย ก็ดูสิครับมะละกอคุณนายสวัยมันงามสุดๆมะละกอฮอลแลนด์หวานด้วยว่างั้นหวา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 นเลยมะละกอฮอลแลนด์นะครับมะละกอฮอลแลนด์หวานสุดๆเนาะ นี่ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ โอ้โหสวยงามมากนี่ปลูกตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับเนี่ย มันสุดยอดจริงๆเลย มุมนี้อาจจะทำเป็นที่เลี้ยงไส้เดือน มะม่วงมะม่วงนี่ก็จะแต่งกิ่งให้เนาะ ก็จะจัดโอ้สวยงามสวยงาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับบุญหลักกองมิ่ง ไอเดียบรรเจิดของคนเกษียณแล้วขอบพระคุณครับผม